จ้ามาเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะท่านเนาะยี่สิบสามเมษาเด้อค่ะเด้อสองห้าหกห้าเด้อค่ะเด้อเฮามาเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งดวงเด้อค่ะเด้อนี่เด้อเอาถามต่อค่ะ เมื่อละบ่เรื่องลูกก็โอเคแล้ว เรื่องสามีโอเคแล้ว เรื่องเงินได้คืน
การงานนั่นแหละ
การงานก็ดี การงานน่ะเกี่ยวกับต่อเติมสิดีเป็น เจ้านั่นอย่าไปเฮ็ดถองานน่ะ เกี่ยวกับค้าขายน่ะให้ไปจดนั่นจดนี่ดีกว่า หมายความว่าถ้าลูกจะมีงานหยังอะนะเฮ้ยให้เป็นเสมียนคอยจดนั่นจดนี่หรือมีงานหยังให้เป็นงานที่เกี่ยวกับจดนั่นน่ะ
อืม
มันสิดีกว่า เพราะว่างานของเจ้ามันบ่ได้ออกค้าขายใด
กับข้าวกับน้ำอะไรเฮ็ดทุกมื้อ
ก็เฮ็ดกับข้าว
ก็นั่นแหละมันมันมันแม่นอยู่ข้อยเข้าใจว่าเจ้าเฮ็ดงานค้าขาย
แต่เป็นสิ่งที่ชอบนะ อืม
แต่ว่างานของเราน่ะไปเฮ็ดจดนั่นจดนี่สิดีเฮ็ดเกี่ยวกับบัญชีหรือว่า อ่า ไปจดรายการนู่นรายการนี่ให้เขาหั้นนะเฮ้ย
โอ้
มันสิดี
โอ้
แบบนั้นดี แต่ว่าถ้าไปเฮ็ดค้าขายมันบ่แม่นดี มันบ่แม่นงานของเจ้า มันธรรมดา
อืม เออ ไปเรื่อย
มันยังบ่ถูกสโลกมันอาจสิเป็นของผัวก็ได้เฮาก็บ่รู้แต่ว่าเบิ่งของเจ้ามันบ่
ๆทั้งทั้งคนถือค้าขายได้ของพวก
เออถ้าถือค้าขายเจ้าเป็นเมียเราเจ้าไปซอยเราก็คอยซอยคอยจดคอยเออจดนั่นจดนี่เด้อไปเอานั่นเอานี่เด้อก็ถูกต้อง อันนี้นะ
อืม
ถ้าของเราตัวค้าขายได้จดให้ผัวไปซื้อนะเฮ้ยประมาณนั้นก็ได้
อืม อืม
อันนี้เพราะว่าของเจ้ามันเกี่ยวกับเลขจด นะ
อืม
บัดนี้ถามเนาะถามว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็ง ลูกดีผัวดี
จ้ะ จ้ะ
โรคภัยไข้เจ็บหนักๆบ่มี
บ่
เอออันตราย
เล็กๆน้อยๆบ่
เออโรคมะเร็งโรคเอดส์โรคอันหยังบ่มี ตายญ้อนโควิดบ่บ่ตายบ่ต้องย้านเอาผ้าออกเลยปิดจมูกบ่ต้องใส่ <laughs> บ่ตายบ่ตายฉีดวัคซีนจักเข็มแล้ว
สาม
โอเคสามเข็มข้อยก็สามเข็มคือกัน
อืม
บ่ตายบ่ตายรอดเด้อพี่น้องเด้อ
อันคนเฒ่าคนแก่เด้บัดนี้
คนเฒ่าคนแก่อะหยัง
แล้วคนเฒ่าคนแก่เด้
อยู่เรือนน่ะ
อืม
เบิ่งบ่ได้
อยู่เรือนแหน่อยู่พุ่นแหน่อยู่พี่แหน่แม่เบิ่งให้แหน่
เบิ่งบ่ได้เบิ่งได้แต่ของเราของลูกเรากับของผัวเรา
อ๋อแค่แค่นี้
เออ เบิ่งเด้อสิบอกพี่น้องก่อนเดี๋ยวคลิปเฮาสิยาวเกินไป พี่น้อง อันนี้แนวทางเด้อพี่น้องเด้อสิบอกพี่น้องเด้อวันที่สิบหกเมษาพี่น้องแคปได้แคปเด้อค่ะเด้อเฮ็ดได้เนี่ยสิบเอ็ดคู่พี่น้อง มาบนมาล่างเด้อค่ะเด้อนี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ค่ะแคปเด้อค่ะเด้ออันเครื่องหมายถูกเด้อค่ะเด้อนี่เด้อที่เฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อมักตัวใดก็จัดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดได้สิบเอ็ดคู่มาบนมาล่างเด้อค่ะของวันที่สิบหกเมษาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้อ่าเจ๊กับคัดออกมาแล้วค่ะคัดออกมามันคัดออกมามันจังเบิ่งหน่อยนะพี่น้องเนาะนี่เด้อคัดออกมาพี่น้องเห็นบ่ค่ะเออได้สิบเอ็ดคู่มาบนมาล่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมันออกอะไรนะ มันออกหนึ่งเก้าหนึ่งกับห้าแปดนะคะ ของเราเป็นตัวกลับนะคะ พี่น้องนะคะ
เก้าหนึ่งเก้าบ่
เก้าหนึ่งเก้าบ่เออมันออกเก้าหนึ่งเก้าบนว่าเจ๊ก็จำบ่ได้เด้อค่ะเด้อประมาณนี้บาดนี้อ่าของวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะ
อืม
สอง
โอ้วันที่สองมันออกวันที่สองเด้อค่ะเด้อเดือนนี้เด้อนี่ค่ะ ที่เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อคัดออกมาแล้ว นะคะ พี่น้องท่านใดมักตัวใดก็จัดไปเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งให้วิ่งสองกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ให้เรียบร้อย พี่น้องมักตัวใดก็จัดไปเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ อันหมอดูแม่นๆเด้อค่ะเด้ออยู่อยู่กลางนาเด้อพี่น้องเด้ออยากหายากในจักหน่อยถ้าคนอยากมากก็หาเจอคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีค่ะ